แปดหนึ่งตัว
Your body looking amazing when you're dancing like that.
ตึงๆได้ปะ มา ดิพวก
Girl, get up on the stage and go and do your thing.
สวย นั่นแหละครับผม
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
คูณแล้วเลย
Go ahead, pull up one eighty, you're my. Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดูนะฮะอ่าวันนี้เราก็อยู่ที่เกมช็อกโกแลตของพีจินเองนะครับผมมาดูนะฮะหลังจากที่ เราไม่ได้เล่นนานเลยนะฮะวันนี้ก็ จัดกันหน่อยแล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะ มา ทุนสองร้อยเหมือนเดิมโอโจด้วย bet ห้าไปเลย ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะ อุ้ย คูณสี่สิบคนดู ไอ้เชี่ย แต่อุ้ยคูณยี่สิบมาอีกเหรอ อืมได้คูณสี่สิบ มันต้องได้เลยนะ เจ็ดเค จ่ายไปสองร้อยไม่กล้าวินนะครับผม มาลุยกันยาวๆ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ สิบบาท ไปดิ scatter สองตัว วันโหมดนะฮะ ยังไง มีตัวที่สามไหมอุ้ยสวยอย่างนั้นแหละเพื่อน ขอแบบตึงๆได้ปะ อืม มาดิพวกเดี๋ยวไปลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับผม <coughs> สิบ free spin ขอตึงๆได้ปะอืม นั่นแหละตึงๆได้ปะมันต้องอย่างนั้นแหละคนดูว้าว สวยเลยครับผมคูณยี่ห้าโอ้ย big win มาดีครับผม สองร้อยหกสิบสองบาทนะฮะ อือหือสวยเพื่อนสวย โอ้โหคูณหกสิบสองแต่ตัวจ่ายมันน้อยเกินนะ ก็โอเคนะฮะสิบฟรีได้มาสามร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวเพิ่มเบรกกันหน่อยแล้วกัน ไหลต่อนะครับผม ถ้าสมมติซื้อฟรีเกมมันพอหรือเปล่าวะ bet สิบบาทซื้อเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดหกสองโอเคลองซื้อฟรีเกมดู จัดไปพี่ชายในเจล มา ลุยเลยแล้วกัน สิบฟรีรอบนี้ซื้อ แต่ส่วนมากผมซื้อนี่ไม่ค่อยได้นะฟรีเกมแต่ละเกมเนี่ย อย่างกากเลยแหละมาดิพวกคูณหกสิบ กับคูณแปดหนึ่งตัว ขอตึงๆได้ป่ะ มาดิพวก สวย นั่นแหละครับผม คูณมาแล้วนะหกสิบแปด ได้คูณเพิ่มนี่สวยเลย เกมบอกพันเก้าพอเลยนะรอบเดียวรู้เรื่อง <laughs> รอบเดียวพอเลยนะอุ้ยยังไหลอยู่คุณดู อืม โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะได้มาพันเก้าร้อยเก้าบาทนะครับผมมาดู ไปกันต่อ ลุย ลุย สวยพวก แปดสิบบาทนะ จัดไปพี่ชาย ขอตึงๆคูณมา ไม่มีว่ะคนดูจ่ายไปสิบแปดบาทนะ อีกสักหมุนสองอุ้ย ฟรีเกมอะไรตอนนี้วะพวก อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ไอเราก็ว่าจะพอแล้วนะกำไรสักพันเจ็ดพันแปดอะไรเงี้ย ผมว่ามีต่อนะดูทรงแล้วอย่างเงี้ย ลุย จัดไปแบบตึงๆ ตึงๆ คูณสามสิบ มาดิ กำไรเพิ่มว่ะ สวยจัดพี่ชายในเจล ปั๊บ มาคูณให้อีกห้าสิบ คูณแปดสิบแล้วด้วย คูณแปดสิบแล้วด้วยนะฮะตัวจ่ายแค่สี่เอง น้อยจัด เหลือสามฟรีสุดท้าย จบฟรีเกมก็พอเลยแล้วกันคนดูนะ วันนี้ก็คุ้มแล้วสำหรับเกมช็อกโกแลตนะครับผม โอเคเลยนะครับผมคนดูนะฮะวันนี้ก็กำไรเน้นๆกันไปนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ